ค่ะวันนี้ก็จะมารีวิวเป็นสกุชชี่ลอตใหม่นะคะ เดี๋ยวมาดูอย่างแรกกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะเป็นนี่ Hello Kitty Cupcake นะคะ ก็ Hello Kitty Cupcake อันนี้ค่ะจะมีลายเส้นนะคะ มีสติกเกอร์ค่ะเป็นของ Sanrio นะคะ ก็มีแท็กนะ มีปักกี้ให้ด้วย อันนี้จะเป็นคัพเค้กแบบนี้นะคะ น่ารักมากๆเลย ต่อไปค่ะเป็นตัวคิตตี้แบบนี้นะคะ ก็มีปักกี้ มีสติกเกอร์นะคะ ก็จะมีลายเส้นข้างล่างด้วยนะ อันนี้มีกลิ่นหอมนะคะ หอมเหมือนเป็นครีมหรือสบู่นี่แหละค่ะ หอมมากเลยนะ ก็ตัวขนาดประมาณนี้ ต่อไปนี้เป็นนี่นะคะ Hello Kitty Ice Cream นะคะ มันเป็นเหมือนคิตตี้นอนอยู่นะคะ นี่มีสติกเกอร์เหมือนกันนะคะ ก็จะมีลายเส้นตรงนี้นะ โอเคค่ะ ขนาดก็ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปอันนี้เป็น มันเหมือนอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าเป็นขนมปังสอดไส้ครีมนะคะ เหมือนคล้ายๆอีแคร์เลยนะคะ เป็นคิตตี้อีแคร์ก็แล้วกัน นี่นะคะ เป็นแท็กค่ะ ball chain สีทองนะ ก็มีสติกเกอร์ของซาริโอด้วยค่ะ เป็นสีชมพูนะคะ ก็จะมีลายเส้นด้วย ต่อไปเป็นคูมามงนี่ อันนี้ไม่ได้เอามาขายนานมากเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน นี่ก็จะเป็นท่าแบบยกมือขึ้นมานะคะ ก็มีแท็ก ต่อไปนี้เป็นท่ายืนแบบธรรมดานะคะ ต่อไปค่ะนี่มาใหม่เลยนะคะ หมดแล้วหมดเลยนี่เป็นปลาค่ะนี่จะเป็นปลาเป็นตัวสีทองกับสีเงินนะคะ นี่อยู่ในแพ็กเกจนะคะ ก็จะเป็นตัวประมาณนี้นะ นี่นะคะ แล้วก็เป็นปลาแบบนี้นะคะ ก็จะบีบให้ดูนิดนึงต่อไปเป็นขนมปังอยู่ในแพ็กเกจนะคะ อันนี้อันใหญ่มากเลยนะ นุ่มมากค่ะ นี่นะ นุ่มมากนะคะ ต่อไปเป็นมีปลาตัวใหญ่แล้วนะคะ ก็ต้องมีปลาตัวเล็กค่ะ นี่ปลาตัวเล็กนะคะ อยู่ในแพ็กเกจค่ะ ก็มีเป็นสีทองด้วยนะคะ ก็เป็นปลาแบบนี้นะคะ มีหลายสีมากเลย ก็มีเป็นสีแดงค่ะ สีแดงเหมือนตัวนี้เลยนะ โอเคค่ะ ต่อไปเป็นแพนด้านะคะ เป็นแพนด้ามีเดียมนะ เป็นโบแดงค่ะ โบชมพู หน้าแลบลิ้นนะคะ ก็เป็นหน้าธรรมดานะคะ ต่อไปก็เป็นไข่หมีภูค่ะ นี่นะ อันนี้จะเป็นหมีภูแบบนี้ค่ะ
ทำมามั่วไปหมด
แล้วก็นี่เป็นอันนี้นะ เป็นหน้าหมีภูว่ามีสองด้านนะคะ อยู่ในแพ็กเกจค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งนะ ต่อไปเป็น Royal Soft ค่ะ เป็นอันมินินะคะ มีสองสีค่ะ นี่นะ เป็นแท็กค่ะ มันจะมีแท็กให้ด้วยนะ ต่อไปเป็นนี่คาบินะคะ เป็นอันเล็กนะ ก็มีแท็กด้วยน่ารักมากเลยค่ะ อันนี้ นี่นะคะ ต่อไปเป็นบัชบันมีเดียมค่ะ มีหลากหลายหน้าเลยนะคะ ต่อไปเป็นข้าวโพดนะคะ มาใหม่เลย อันนี้เป็นข้าวโพดอันเล็กนะคะ ก็มีเป็นแฮมเบอร์เกอร์ด้วยนะคะ นี่นะ ต่อไปอันนี้ก็เป็นหน้าคิตตี้นะคะ โรยด้วยเกล็ดน้ำตาลนะ ก็เป็นบันแบนค่ะ อันนี้เป็นแบบแบนนะ เป็นหน้าคาวาอี้บันค่ะ ต่อไปอันนี้เป็นหอยค่ะ เป็นหอยเชลล์แบบนี้นะคะ เป็นหน้าด้วยนะ แล้วก็มีแบบไม่มีหน้าด้วยค่ะ น่ารักมากเลย อันนี้มาใหม่ค่ะ นี่นะ ก็อันนี้เป็นแมวนะคะ แล้วก็เป็นบันนะคะ เป็นบันหน้าน่ารักมากเลย เป็นบันแบ๊วนะคะ แล้วก็เป็นไอศกรีมสกู๊ปนะคะ นี่นะ มี3สีค่ะ ก็จะมีเป็นสีชมพูอ่อนนะคะ สีม่วง สีช็อกโกแลตค่ะ ก็อันนี้ก็ใหม่เหมือนกันนี่ เป็นปังไส้ครีมแบบนี้นะคะ เป็นอันเล็กนะ อยู่ในแพ็กเกจค่ะ ก็จะมีเป็นแบบนี้ มีหลายแบบเลยนะคะ ก็แบบนี้ค่ะ ก็เป็นแบบนี้ นี่เป็นไส้สีเขียวนะคะ อันนี้เป็นไส้สีเหลือง อันนี้เป็น ไส้ ผลไม้นะคะ ก็จะมีไส้ครีมธรรมดาด้วยค่ะ แล้วก็จะมีเป็นแพนด้าบันนะคะ เป็นหลากหลายหน้าหลากหลายสีค่ะ ก็เป็นคัพเค้กแบบนี้นะคะ เป็นถ้วยกระดาษนะ นี่นะจะเป็นหน้าสีม่วง เป็นหน้าผลไม้ ก็เป็นหน้านี้นะคะ นุ่มมากเลยนะคะ ก็สกุชชี่ล็อตใหม่อันนี้นะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ ก็อย่าลืมมาอุดหนุนที่ ID Line poilfa หรือ POIFFA นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ